เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าสาวไทยเราสุดยอดยอดเยี่ยมกระเทียมดองจริงๆครับกับการแข่งขันยูทวอลเลย์บอลทัวร์นาเมนต์ครับโดยจัดขึ้นที่ประเทศจีนเมืองเซี่ยงไฮ้กลับกลายเป็นว่าน้องๆสาวไทยเรารุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีหรือส่งในนามตัวแทนแอโร่ไทยไทยแลนด์ทีมเนี่ยสามารถพลิกคว้าแชมป์ครับล้มทีมจีนได้ถึง 3 ทีมผงาดเอาชนะในรอบชิงชนะเลิศได้ 2-1 เซตเอาแชมป์กลับสู่ประเทศไทยได้สำเร็จและเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของน้องๆเยาวชนชุดนี้ในรุ่น 14 ปีนะครับที่เราพอเจอกับต่างชาติเจอกับทีมระดับยักษ์ของจีนเนี่ยกลายเป็นว่าเราสามารถเอาชนะได้แบบขาดลอยและคว้าแชมป์กลับมาได้ซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับประกาศรายชื่อออกมาแล้วกับวอลเลย์บอลสาวไทยรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีในชุดการแข่งขันชิงแชมป์โลกโดยเรียกว่าตัวหลักจัดหนักจัดเต็มนะครับนำทัพมาโดยน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับฟากฝั่งเวียดนามครับที่บอกว่าเตรียมที่จะล้างแค้นไทยได้แน่กับการแข่งขันซีวีลีกสัปดาห์ที่ 2 ซึ่งยังรวมไปถึงแฟนเวียดนามหลายคนเนี่ยทัวร์ลงควีนบีมของเรากับจังหวะที่เป็นปัญหากันอยู่ณตอนนี้แต่เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันครับในชุดใหญ่เราก็เพิ่งคว้าแชมป์ซีวีลีกมาได้สำเร็จหลังจากเอาชนะเวียดนามไป 3-2 เซตด้วยการเล่นอันยอดเยี่ยมของสาวไทยเราทุกคนและปิดตายตู้เย็นเล่นแบบหมดสภาพถึงแม้ว่าจะทำแต้มได้เยอะก็ตามครับแต่ก็มีความผิดพลาดเยอะเช่นเดียวกันตีออกตีติดบล็อกเนี่ยเยอะมากจนเกือบร้องไห้กันเลยทีเดียวแต่ว่าในคลิปนี้ครับมันมีเรื่องราวอัปเดตที่สุดไปกว่านั้นก็คือล่าสุดกับการแข่งขันยูทวอลเลย์บอลทัวร์นาเมนต์ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยโดยประเทศไทยเราครับก็ส่งทีมร่วมแข่งขันนะก็เป็นในนามแอโร่ไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีนะครับเรียกว่าจบสวยงามมากๆกับแมตช์ชิงชนะเลิศล่าสุดครับที่เราโคจรมาพบกับทีมจากจีนก็คือหนานจริงซึ่งก็กลายเป็นว่าน้องๆสาวไทยเราสามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 เซตเซตแรกเนี่ยชนะไป 25-16 เซตที่2ครับเราก็แพ้ไป 21-25 แต่ว่าเซตที่3เรามาพลิกแซงแบบทันท่วงทีครับเอาชนะไป 15-8 คะแนนเรียกว่าเป็นการคว้าแชมป์กลับสู่ประเทศไทยเราได้สำเร็จจริงๆซึ่งก่อนหน้านี้ครับสำหรับทัวร์นาเมนต์ยูทวอลเลย์บอลเนี่ยเราก็เกมแรกเนี่ยโคจรไปเจอกับหนานชิงนี่แหละครับแล้วเกมนั้นเราเอาชนะไปได้ 3-0 เซตในรอบแบ่งกลุ่มนะครับหลังจากนั้นเราไปเจอกับทีมสปาร์เกอร์จากฮ่องกงเราก็สามารถเอาชนะไปได้อีก 3-0 แบบที่สกอร์เนี่ยขาดเป็นว่าเล่นนะครับแล้วโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับทีมจากจีนครับเราไปเจอกับทีมฉงชิงซึ่งเป็นทีมโรงเรียนนะครับเกมนี้น้องๆสาวเราก็ชนะไป 2-1 เซตเช่นเดียวกันและถัดมาอีกเกมหนึ่งนะครับไปเจอกับทีมอีว่าจากฮ่องกงเราก็ชนะได้อีก 3-0 เซตโอ้โหเรียกว่าแข่ง4เกมแรกเนี่ยเราชนะแบบขาดลอยยับมากนะครับจนเข้าสู่ รอบรองชนะเลิศได้ แล้วก็กลายเป็นว่าน้องๆเราเนี่ยเอาชนะตัวแทนจากจีนได้อีก1ทีมก็คือริชยูทวอลเลย์บอลเราชนะไปเนี่ย2-0 เกมนะครับ25-11 และก็ 25-3 คะแนนขาดยับมากนะครับถือว่าโครงสร้างในระดับเยาวชนเราเนี่ยไม่ได้เป็น2รองใครในเวทีเอเชียเลยซึ่งก็ยังมีอีกเกมหนึ่งนะครับเราโคจรมาเจอกับทีมฉงชิงอีกครั้งจากจีนแต่เราก็ย้ำแค้นได้เอาชนะไป 2-0 เซตอีกเช่นเดียวกันจนล่าสุดเนี่ยเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะครับมาเจอกับทีมนานจริงและก็เป็นน้องๆสาวในเราที่เอาชนะไปได้แบบสวยงาม 2-1 เกมก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากนะครับกับการพัฒนาเยาวชนการที่เราพาน้องๆไปเสริมประสบการณ์ไปเสริมกระดูกตั้งแต่เด็กเนี่ยแล้วไปเจอกับทีมในรุ่นอายุเดียวกันของจีนเราสามารถชนะได้แบบนี้แล้วการชนะไม่ใช่ชนะแค่แต้ม2แต้มแต่ว่าชนะขาดรูปแบบการเล่นชัดเจนครับก็น่าจะเป็นหนึ่งสิ่งการันตีแหละว่าในอนาคตระบบการวางตัวแทนเนี่ยอาจจะพัฒนาขึ้นอีกเยอะมากก็ได้สำหรับวงการวอลเลย์บอลสาวไทยเราตอนนี้นะครับก็ยังคงพัฒนาเติมต่อเรื่อยๆครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะชัดเจนมากขึ้นในแต่ละรุ่นอายุครับทั้ง16ปี19ปี21ปีแล้วก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่แต่อีกหนึ่งเรื่องราวที่เราต้องพูดถึงกันเลยครับก็คือการแข่งขันชิงแชมป์โลกในรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีประเภทหญิงครับโดยจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 7 ถึง 17 สิงหาคมนี้ซึ่งล่าสุดเนี่ยนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยเราก็มีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วและก็ได้เดินทางไปที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับอินโดเป็นเจ้าภาพโดยกลุ่มของสาวไทยเรา 21 ปีนี้ครับอยู่ร่วมกับตูนิเซียญี่ปุ่นบราซิลชิลีและก็บัลแกเรียและที่เซอร์ไพรส์ที่สุดนั้นเป็นรายชื่อนะครับหมายความว่าหลายคนในชุดนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ร่วมเล่นในการแข่งขันซีวีลีกโดยโค้ชเนี่ยก็ต้องจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ตำแหน่งหัวเสากันก่อนนะครับหัวเสาเนี่ยค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์และก็เป็นเรื่องดีมากน้องเฟิร์นกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับก็เป็นคนแรกในตำแหน่งหัวเสาเลยส่วนอีกคนนึงก็เป็นกาญจนาศรีใสแก้วคนต่อมาก็เป็นขวัญนภัสครับอีกคนนึงก็เป็นสิริการดาใจดีตำแหน่งลิเบโร่ของเราครับเอามาเป็นแค่คนเดียวเท่านั้นก็เป็นน้องกัญญารัตน์คำวงส่วนตำแหน่งตัวเซตเนี่ยเราก็เอาน้องเนยกนกพรกับน้องวรัทยากลางโสภาตำแหน่งบีหลังครับก็เป็นน้องประภัชยาพลธรรมสุภาวดีพันวิไลส่วนตำแหน่ง middle block ครับก็มีทิพย์สุดาบัวหลายภัทรวดีคำนวณและก็ณัฐริกาวศาสตร์ไว้ใจได้เลยกับทีมชาติไทยชุดนี้แต่ก็ต้องไม่ประมาทนะครับเราไปเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นทีมชาติบราซิลทีมชาติชิลีและก็ทีมชาติบัลแกเรียเนี่ยมันประมาทไม่ได้จริงๆเพราะแต่ละทีมก็ถือว่าเป็นระดับโลกส่วนโค้ชของเราเนี่ยก็เป็นโค้ชกิตติเดชอาจวิชัยและก็ผู้ช่วยโค้ชนั้นเป็นปลื้มจิตถิ่นขาวซึ่งก็เป็นผู้ช่วยโค้ชในรุ่นอายุนี้และโปรแกรมการแข่งขันครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคมเลยเวลา 19 นาฬิกาไทยพบกับตูนิเซียครับหลังจากนั้นวันที่ 8 เวลา 17 นาฬิกานั้นไทยจะพบกับญี่ปุ่นหลังจากนั้นวันที่ 9 ครับเวลา 19 นาฬิกาไทยจะพบกับบราซิลและก็วันที่ 11 ไทยจะพบกับชิลีวันที่ 12 ครับเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม เราจะพบกับบัลแกเรีย ซึ่งก็ต้องเอาชนะให้ได้มากที่สุดครับ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องดีต่อสาวไทยเรามากๆ ถ้าเกิดจบอันดับ top 10 ของโลกได้เนี่ยแม่มันเป็นสิ่งที่สุดยอดมากนะครับ เพราะอย่าลืมว่าในรุ่นอายุนี้จะต่อยอดไปจนถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา เดี๋ยวยังไงรอชมรอติดตามกันได้นะครับ จะเริ่มในวันที่ 7 สิงหาคมนี้เอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยกับทีมชาติชุดใหญ่หรือว่าซีวีลีกที่เพิ่งจบไปแบบหมาดๆครับกลายเป็นว่าเราสามารถคว้าแชมป์ได้ด้วยการเอาชนะเวียดนาม 3-2 แต่ล่าสุดเวียดนามไม่พอใจครับโอ้โหบอกว่าเลกที่2นั้นล้างแค้นไทยได้แน่เพราะเตรียมวิธีรับมือเอาไว้แล้วโดยล่าสุดครับสื่อเวียดนามเนี่ยมีรายงานออกมาว่าโค้ชเหงียนตวนเกียรติได้ออกมาแสดงความมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าเวียดนามนั้นจะล้างแค้นไทยได้แน่นอนในศึกซีวีลีกเลกที่ 2 หลังจากที่เวียดนามแพ้ไปอย่างเฉียดฉิว 2-3 เซตในเลกแรกแล้วก็มีการระบุเหมือนกันนะครับว่าถึงแม้เวียดนามจะแพ้แต่ทีมก็แสดงให้เห็นถึงความพัฒนาที่น่าพอใจโดยสามารถเอาชนะทีมไทยได้ถึง 2 เซตซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบหลายปีแต่อย่างไรก็ตามครับเขาบอกว่าทีมยังคงมีจุดอ่อนที่ต้องแก้ไขนะโดยเฉพาะในเรื่องของการรับลูกเสิร์ฟและก็การเล่นในเซตที่ 2 ที่ต้องพัฒนาขึ้นส่วนเหตุผลที่ทำให้เวียดนามมั่นใจว่าจะชนะไทยได้แน่ๆเนี่ยเขาบอกว่าคือเสียงเชียร์จากแฟนๆเวียดนามเองและมองว่าจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ทีมเนี่ยเอาชนะไทยได้เป็นประวัติศาสตร์ได้และก็มองว่าช่วงนี้ถือเป็นโอกาสดีที่สุดในการเอาชนะไทยครับเพราะไทยอยู่ในช่วงของการผลัดเปลี่ยนผู้เล่นทำให้ความแข็งแกร่งไม่ได้เหนือกว่าเวียดนามอย่างชัดเจนเหมือนที่ผ่านมาแต่ก็ยังมียอมรับกับไทยเรานะครับว่าสิ่งที่เรายังเหนือกว่าคือความมั่นคงในทักษะและก็จิตวิทยาการแข่งขันครับซึ่งเวียดนามต้องพัฒนาต่อไปนอกจากนี้ครับเวียดนามบอกว่าคือการอาศัยโชคนะและก็ความแม่นยำอีกนิดหน่อยรวมถึงสมาธิที่ต้องมีตลอดทั้งเกมโดยไม่ควรทำผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอย่างการเสิร์ฟที่ไม่ดีความผิดพลาดพวกนี้เนี่ยจะต้องลดลงให้น้อยที่สุดแล้วก็เชื่อว่าเวียดนามเนี่ยจะก้าวขีดจำกัดและเอาชนะไทยได้ในเลกที่2ของการแข่งขันโอ้โหก็ต้องรอติดตามกันเลยนะครับผมเชื่อว่าเวียดนามเนี่ยหมดมุกนะเท่าที่ได้ชมการเล่นและสาวในเราอาจจะไร้แรงกดดันและก็มีความกระหายมากขึ้นด้วยเพราะเราไปชนะ 2-3 ทั้งที่เรามีโอกาสจะชนะ 3-1 แต่ก็มาหลุดนะครับเราผิดพลาดเยอะไปหน่อยซึ่งหลังจบเกมนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าทัวร์ลงสาวในเรายับเยินเลยในเรื่องของจังหวะที่มันเป็นปัญหาอยู่นะตอนนี้นะครับกับจังหวะที่พิมพิชานั้นเอามือรองบอลแล้วบอลเนี่ยมีการสงสัยกันว่าตกใส่มือก่อนหรือว่าตกใส่พื้นก่อนซึ่งทีแรกเนี่ยผู้ตัดสินก็ให้เวียดนามนะครับแต่พอดู challenge แล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยมันโดนมือก่อนนะก็เลยให้แต้มกับไทยเป็นแต้มที่สำคัญด้วยนะครับงานนี้แฟนเวียดนามหลายคนครับไม่พอใจเป็นอย่างมากมีไปทัวร์ลงนักกีฬาไทยเราหลายคนโดยเฉพาะพิมพิชยานะครับที่ถึงขั้นออกมาเดือดเลยนะตอบกับแฟนเวียดนามว่าฉันเป็นผู้หญิงเลยแล้วสื่อเวียดนามเนี่ยก็เล่นข่าวยับซึ่งก็รวมถึงคอมเมนต์ด้วยนะครับที่ออกมาบอกว่าฉันรู้ว่าทีมไทยเนี่ยมีความสามารถแต่คุณไม่มีความยุติธรรมเลยเล่นดีแต่ว่าเล่นไม่แฟร์เนี่ยคิดว่าเราโกงอยู่ตลอดนะครับทั้งที่ความผิดพลาดเนี่ยมันก็อยู่ที่ตู้เย็นนะตู้เย็นเนี่ยกดดันมากๆนะครับตีออกตีทิ้งตีขว้างเยอะจริงๆโดยเหตุผลหลักครับที่ โดยเหตุผลหลักที่แฟนเวียดนามเดือดครับกับคำพูดของพิมพิชาว่าฉันเป็นผู้หญิงนั้นมันเหมือนเป็นการไปย้อนแย้งใส่ตู้เย็นผู้เล่นก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าสรุปแล้วตู้เย็นเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายกันแน่เพราะตีแรงเหลือเกินตีหนักเหลือเกินก็เลยทำให้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยโอ้โหไม่พอใจจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่ามันหมายความว่ายังไงกันจะไม่เข้าใจเลยมันหมายความว่าตู้เย็นเป็นผู้ชายหรือเปล่าเพราะว่าฉันไม่ค่อยชอบผู้หญิงคนนี้มาก่อนเนี่ยอันนี้บอกว่าไม่ชอบพิมพิชยานะครับโดนเข้าแล้วครับสำหรับแฟนเวียดนามอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าไทยตอบได้อย่างลึกซึ้งเรากล่าวหาว่าเขาโกงเรื่องลูกบอลสัมผัสกับพื้นแล้วเขาก็ตอบว่าเป็นผู้หญิงเขาหมายความว่าเวียดนามนั้นเป็นคนโกงเพราะว่าตู้เย็นตามที่เขาบอกเนี่ยเป็นผู้ชายถ้าคุณยังเถียงเรื่องลูกบอลสัมผัสกับพื้นต่อไปเนี่ยเราอาจจะถูกเปิดโปงเกี่ยวกับตู้เย็นได้เนี่ยอีกคอมเมนต์หนึ่งเลยครับเขาบอกว่าไทยก็เล่นสกปรกตั้งแต่ฟุตบอลลามไปจนถึงวอลเลย์บอลฉันไม่รู้สึกภูมิใจเลยที่ชนะแบบนี้มันน่าอายเกินไปส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าทำไมคุณถึงโทษผู้เล่นว่าเล่นสกปรกล่ะแบบนี้ไม่ดีเลยอย่าไปวิจารณ์ผู้เล่นของไทยเลยวิจารณ์กรรมการดีกว่าถ้าคุณมั่นใจคุณก็มีสิทธิ์ที่จะ challenge ท้าทายสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับกรรมการอีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าดูจากมุมนี้เนี่ยลูกบอลยังไม่แตะพื้นเลยนะแต่ทางที่ดีที่สุดแล้วก็คืออย่าโต้เถียงเพราะจะทำให้เกิดแรงกดดันจนกระทบต่อจิตวิญญาณการแข่งขันของเราซะมากกว่าเนี่ยอันนี้ก็ดีเลยนะครับคือเวียดนามเองน่าจะดูก็เห็นแล้วนะครับว่าจังหวะนี้เนี่ยบอลมันโดนตรงไหนกันแน่แล้วภาพ challenge มันก็ดันไม่ชัดด้วยนี่สิครับมันก็เลยทำให้เป็นปัญหาคาราคาซังกันอยู่ซึ่งเราก็มั่นใจว่าโดนมือก่อนส่วนเวียดนามก็มั่นใจว่าตกพื้นก่อนสุดท้ายแล้วกรรมการให้เราก็น่าจะจบลงตรงนั้นแต่ไม่จบนะครับยังมีคอมเมนต์ทัวร์ลงเยอะมากและเป็นคอมเมนต์ที่ไม่สุภาพจนพิมพิชานั้นไม่ทนเหมือนกันนะครับเวียดนามก็โดนตอกไปหนึ่งหมัดว่าฉันเป็นผู้หญิงสะเทือนไปถึงตู้เย็นกันเลยทีเดียวก็หลังจากนี้เนี่ยผมคิดว่าเลกที่2ของซีวีลีกดุเดือดแน่นอนมาดูกันว่าเวียดนามนั้นจะมาในรูปเกมแบบไหนส่วนไทยเราจะเป็นรูปเกมแบบไหนก็รอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย